สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มบัวลอยไข่หวานจะมานำเสนอเรื่องสร้างความหรรษาให้แก่ผู้รับสาร สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ 1. ดิฉันนางสาวเมสินี แววศรีค่ะ เลขที่ 34 ค่ะ 2. นายพีรพัฒน์ คุณมา เลขที่ 3 ค่ะ 3. นายวีรปัตรบุญอารี เลขที่ 17 ค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆ คน วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวกิจกรรมรับน้อง ที่ทำให้น้องใหม่ต้องร้องไห้ แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว หรือความเครียดนะ แต่เป็นเพราะความสนุกและความเฮฮา
คิดว่ากิจกรรมรับน้องเป็นเรื่องที่น่ากลัว แต่จริงๆ แล้วมันคือโอกาสที่จะได้รู้จักกับพี่ๆ และเพื่อนๆ ในมหาวิทยาลัย และได้ทำกิจกรรมที่บ้าๆ บอๆ ไปด้วยกันครับ สต็อป
ของน้องใหม่ที่ต้องเต้นต่อหน้าพี่ๆ และเพื่อนๆ หรือน้องใหม่ที่ต้องร้องเพลงด้วยเสียงที่ไม่ค่อยจะไพเราะ แต่ทุกคนก็หัวเราะและสนุกไปด้วยกัน